สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่ในช่องและคนอีกเช่นเคย วันนี้ผมได้เปลี่ยน map แล้วนะครับ EP 3 ซึ่งผมจะเป็นโหมด Survival ผมไม่เอาโหมด Creative และผมจะเอาเป็นโหมด Survival นะครับ ซึ่งผมก็เปลี่ยนเป็นแบบใหม่แล้วนะครับ อันนี้คือจุดเกิดของผมนะครับ จระเข้วิ่งโคตรเร็วเลย <laughs> คน มาแล้ว ทุกคน มาตัวแรกก็เจอจระเข้เลย มาเราไปค้นหาสัตว์ตัวอื่นดีกว่า อย่ามาวุ่นกับมันเลยไอ้จระเข้ อะไรอ่ะ คืออย่างเนี่ย ช่างมันเถอะไม่เป็นไรไม่รู้เหมือนกันคืออะไร แป๊บเดียวเจอจระเข้แล้ว ตะกี้นี้เพิ่งจุดเกิดนะเนี่ยเริ่มพับเจอจระเข้เลย อะไรอ่ะมันจะดวงดีแล้วขนาดนั้นน่ะ แล้วประเด็นคือเกิดไอ้นี่ด้วยไงไม่รู้เหมือนกันจะมีตั๊กแตนเปล่า มันไม่มีหรอกตั๊กแตนอะ ไอ้ grasshopper อะมันไม่มีหรอก ไปกัน ไปฝั่งเดิมกันต่อ หลังจากหนีจระเข้มาได้ จระเข้ ตามก็ตามไม่ทัน แต่มันวิ่งเร็วนะจระเข้อุ้ยกบบ้าโดดดอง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 เลยนักหนาเนี่ยฮะ โดดดองดองอยู่ได้ โอ้ก็สวย ว่านะโอจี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 ซากาเมจาอุตาโนโอจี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 จีโอจีโอจีโอจีจีจีโอจีโอจีโอจีจีโอจีโอจีโอจีจีจีโอจีโอจีโอจีจีโอจีโอจีโอจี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 โอจีโอจีจีโอจีโอจีโอจีจีโอจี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  ดูข้างบนแล้วสวยของข้างล่างนี่ ตอนมืดเลยด้วย ยังไม่เกิดข้างๆหรอกมั้ง หรือเปล่า สกลิตันเอ็กแมงมุม ยังไง เจ็ดแมงต้องตามแม่งดิ ต้องตาดิมาดิมาดิอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ย ต้องตามมันอยู่นั่นน่ะ ต้องตามมันอยู่นะ เห็นมันก็ต้องตามมันอยู่ มันข้าวดิ ไม่กลัวมันหรอก นั่นไงมันไม่เห็นโอ้ จะกระโดดแล้วนะครับ จะกระโดดของแท้แล้วนะครับมาดิมาดิ ไม่กลัว กระโดดไปได้อีกอะมาดิ ซอมบี้คอย มาดิ กลัวกระโดดได้สูงอะทำไมอะ อิจฉาดิ อิจฉากลัวดิ เอาไว้หมดเคทีดีกว่าผมว่า บินหาเอานี่แหละ มีได้บ้าง เฮ้ยมันมีนิดเดียวเองเหรอ ไม่เอาความจริงนะเว้ย กบตัวน้อย เจอก็จะก็จระเข้ตัวเยอะกับโซนเนี้ยโอ้ยโซนนี้ไม่ใช่จระเข้ มีสิงโตไหม สิงโตอ่ะ น่าจะมีมั้ง ไลออนไลออนไลออน ไปเลย ไปเลยกูจะอยู่บ้านมึง มันมีแมวดำนี่ด้วยใช่ไหมอุ้ยไฟเยอะไฟ มีแมวดำมาของตัวเองด้วยไหม นี่ไงแมวดำบ้านมัน แมวดำหายากมากเลยนะ เฮ้ยแต่นี่มันมีว่ะ โอ้โหใต้ล่างน้ำโคตรขุ่นเลย น้ำขุ่นเลยน้ำขุ่นมากแต่ก็ใสอยู่นิดนึง ถึงว่ามันจะขุ่นแต่มันก็ใสอยู่นิดนึง อยากลองว่ะ อยากลองว่ะ ไม่สุดเลย ฝนตกหนักมาก บอกเลยฝนตกโคตรหนักเลย ไม่เห็นเลยนะผมบอกแล้วครับ ได้ยินเสียงฝนได้ยินได้ยินนิดเดียว นี่ไงไม่ได้ยินแล้ว เนี่ยไม่ได้ยินแล้วเดี๋ยวใต้ล่างเขาไม่ได้ยิน แต่ฟ้าผ่าได้ยินเต็มสองหูเลย I want my homies, I want my homies, I want, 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 I want. แม่อยากกินเลยอ่ะ แม่หนูอยากกินเลยอ่ะ
ก็เห็นอยู่ว่าฝนมันตกออกไปไหนไม่รอด
หนูอยากกินเลยอ่ะ
อย่าเอาขามาถีบแม่ฟีฟ่าแม่ไม่ชอบ ฟ้า มันบาป
ก็ตีดีโดนหัว เนี่ยฝนมาอีกแล้ว อุ๊ย อิสกาลิตันนี่ก็น่าไม่ดีเลยโย เป็นที่แอบเป็นที่แอบ โอ้ ชั่ว ฉันจะฆ่า จบลงก่อนนะครับ จะมารีวิวบ้านต่อ <laughs> สร้างด้วยมือเลย